สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ นี่นะคะ ก็ เรานั่งอยู่ในนั้น ในบ้านนะคะ บ้านที่ครัวลุงนะคะ เราก็ได้เห็นรถตู้สีขาวมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็อ้าว มาแล้วนะคะ ลุงมาแล้วนะคะ
ใช่ลุงหรือเปล่า ถ้าลุงขับไม่ใช่
นั่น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 
ไม่ใช่แล้ว
สงสัยไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลุ้นนะคะว่าใครใช่ลุงไหม
คุณลุงบีบแตรแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่นะคะ ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่นะคะ ว่าเป็นผู้ใด
น่าจะ
เอา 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 นี่นะคะ
ผมอยู่หลังเสาดีกว่า
<laughs> อ่ะ แอดไนนะคะ ท้าทาย แอดไนท้าทายนะคะ ว่าใครเป็นคนขับรถนะคะ
แตกแล้ว เดี๋ยวแตก
เอ้ย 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 นี่เสียงเสานี้ เสานี้ แอดไน เสานี้ เสานี้ตรงกลางพอดี
เอ๊ะ เดี๋ยวให้เดา ให้เดา
เอ้ย
ให้เดาว่าใครขับ ใครขับ
นี่นะคะ
ให้เดา
อ้าว
ลุงเหรอ ไม่ ลุงบีบแตรแบบนี้ด้วยเหรอ
เพราะว่าไทยบ้านนอก
ฮะ
เพราะว่าพี่ไทยบ้านนอก
โอ้ย แอนไล่หมา แอน นุ่น อ่ะ เดี๋ยว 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 แอนไล่ แอน
ลุง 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 อารมณ์แบบดีอ่ะ เอ้า
อ้าว
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอ้า โอ้โห
โอ้ เกิดอะไรขึ้นนี่ รถคันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เราเห็น
อ้าว อ้าว รถคันนี้เกิดอะไรขึ้น
เราเห็นมือแล้ว
อ้าว
เราเห็นมือแล้ว ไม่ใช่มือลุงแน่ ไม่ใช่มือลุงแน่ มือเล็กๆ อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย มือลุง มือลุง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พอหรือยัง
พอยังครับ
เดี๋ยวดูมือ
เจ้าจะมาปีนเสาไฟแล้ว พอ
เออ ใช่ ใช่
คืออะไร
ลุงพล
มันเป็นอะไร อัน
ลุงพลใส่เสื้อลาย จำได้ วันนี้ลุงใส่เสื้อลาย
กินบักบัว
กินบักบัวเป็นนั่นนี่ได้บ่
แม่นครับ
ป้าจัดการเลย
เดี๋ยว พี่เฟื่อง เมื่อกี้ลุงหลบอย่างนี้
กินบักบัว อ๋อ บักบัวเหรอ
ลุงหลบอย่างนี้ แต่ว่าแอนมองเห็นเสื้อลาย เสื้อลายอะ จำได้
ว่าเป็นลุง
มั่นใจ มั่นใจ 100%
คือนานเมือแท้
มั่นใจแล้ว
ฮะ
แต่ตอนที่ขับมาเมื่อกี้เราไม่มั่นใจ
แต่ว่านั่งรถตู้เมือเย็นๆ ได้
เออ ใช่ เพราะว่าปกติลุงแกจะ
ปล่อยอยู่แล้ว
เขาซอง
ไม่ได้ขี่มาคนนั้นเราต้องขี่ครับ
เนี่ยเรามาดู
กล้าว่ากล้าก็เตะมาเลย บริกฮะ
นี่นะคะ โอ้ยายฮันนี่ เหนื่อยไหมยายฮันนี่ โอ้ไม่อยู่คิดถึงเลย โอ้ กลับมาแล้วกลับมาแล้วด้วยกระเป๋าใบใหญ่นะคะ โอ้โห มีฝักบัวมาด้วย
บัวก็หมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
<laughs>
นี่นะคะ
อะไรเนี่ย
นี่นะคะ โอ้ดูน้องหมานะคะ น้องหมานะคะตื่นเต้นนะคะยายฮันนี่มานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลุงก็มาถึงแล้วนะคะ ลุงลงจากรถแล้วนะคะ อ่ะก็พี่น้องนะคะ กลับมาจากช่วยตามหาคนหายนะคะ
ลงจากรถแงนมองฟ้า
กลับมานะคะ แล้วก็
เกิดอะไร
ไปช่วยตามหลานช่างพงนะคะเนาะ
นั่นแล้ว
ได้ต้นเขามาอยู่ข้าง เหลือกี่ต้นจริง
มาถึงลุงก็สำรวจเสาไฟเลยนะคะ
ใส่ชั่วคราวใช่ไหม
ค่ะชั่วคราว
ยานแม่นมาตรฐานเลยเหรอลุง ไม่มาตรฐาน
บ่ได้ดอก
เราต้องเอา
ค่ะ
ทำความไม่ดีคุณละเขามาส่งที่แดงมอง
เอาชั่วคราว
กินน้ำแน่ลูก
นี่นะคะนะคะต้อนรับเลยนะคะ
กินน้ำแน่ได้เขากินเจ้ากินมะบัวแล้วเจ้ากินน้ำมันมันบ่
เป็นยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แล้วก็ช่องมนโอมนะคะตอนนี้ ผู้ใหญ่พลก็มาถึงนา
พอใหญ่เลย
ผู้ใหญ่พลเลย
ผู้ใหญ่พลมาถึงนาแล้ว
คิดฮอดบ่ป้า
แต่ว่ามาหอยมันนางหันหลังคงจองใส่เลยไหม
คิดฮอดบ่
มาหอดแล้วนั่งกินหมากบัวนั่งหันหลังใส่เอา
คิดฮอดบ่
ขาสั่นโพดเลย
นั่นคนแย่ง นั่นน้องหมาแย่งแล้ว
นิกไปไหนนิกมาไหมนิกเขาแย่งซีนเจ้าแล้วมา เร็ว มาแม่
อยู่ในรถไม่สนใจเลย
ทำไม
นอนอย่างเดียว
ตัวนี่เมื่อกี้
นอนอย่างเดียวนะคะนิกกี้นะคะ
เริ่มน้ำหนักโตหลายแล้วแต่ลุงกับไปรายงานตัวก็ได้กี่แล้วนะ
มาลงมาลูก
ลุงก็มาแล้วนะ
มาหาขึ้นรถเลยโอ้ย
สายไฟแก้ว
โอ้
อ้าว
อ้าว
โอ้ย
ช่างถอยไป
รถใครรถใครไปเร็ว
ยี่ห้อยามาฮ่าว่าสงสัยจะได้คันใหม่
เป็นยังไงอยู่ทางบ้านรุ่นบ่
ฮะ
อยู่ทางบ้านรุ่นน้ำอยู่บ่
มาถึงปุ๊บจับรถไถเลย
จะรุ่นแล้ว
ไม่
คือบ่รุ่น
ต้องบอกว่าไปไหน
เมื่อยรุ่นเนาะ
รู้เลย
เมื่อยอยู่บ่
ย่อ
ไม่ FC
รุ่นยังหาเห็นแล้วก็เห็นตัวเนาะ
เดี๋ยว
บ่เห็นแล้วก็หาต่อ
นี่เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ไปช่วยค้นหา
เอากะสิจังซั่นตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นห่วงมันอธิบายไม่ถูกในความรู้สึกอ่ะมันเป็นแบบมันสถานที่มันกว้างมากอะไม่รู้จะไปหาที่ไหนขนาดถ้าเราดีๆอย่างนี้เราก็จะหลงเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันกว้างมาก
ไปถึงที่นั่น
คือแบบเป็นแบบ
ไปถึงตรงไหน
เป็นที่ราบแต่มันกว้างบ่
บ้านลุงพง
เป็นป่าบ่
มันเป็น
ป่าเยอะเหรอ
ป่ามันแบบสุดลูกหูลูกตาเลย
ไปนะ ประมาณ
โอ้
ประมาณ
เป็นพันๆไร่
เนาะ
อ๋อคือทางเขาไปได้หาเลยคือแบบไปทางไหนมันบ่
หนูไม่ได้ไปกับป้าฮันนี่
แล้วไปเจอเขาตรงจุดไหนอะ
เอาแค่
คนเจอเขาว่าเป็น
หนูไปถึง6 โมง
มันพื้นที่ไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้อะไรเหมือนที่เราเคยไปหาเนาะมันเรียบ
เขาหักเอาลำอ้อยเอาใบอ้อยมาทำ
อันนี้ก็ป่ามัน
เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตก
ป่าอ้อยอันนี้ก็ป่าอ้อย
เขาก็นอน
ก็เลยไม่รู้จะ
อ้อย
อ๋อนอนอยู่ในร่องอ้อย
ไม่ใช่อ้อยกับมัน
พอไปถึง
ไม่ทางเส้นนั้นน่ะ
ลุย
เจอน้องน่ะ
ลุยป่าช้าเลย
ค่อยเข้าไปสองรอบตอนเช้า
เยี่ยมป่าช้าก่อน
แต่ไม่เจอ
เจอ
ไม่เจอ
นั่นแหละ
แมน
แล้วนี่พาใครมา
แล้วที่นี่ได้ยินพี่โอว่าเขาจะ
ไม่ได้พา
จุดธูปอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
เอาเยี่ยมป่าช้า
เสร็จแล้วก็กลับเอารถขึ้นมาก็มาเจอ
เบา
อืม
เจอน้อง
อืมน้องมีอาการอิดโรยมากใช่ไหม
แต่เป็นขึ้นในคลิปมันแหละครับ
รวมกันได้คลิปบ่
ย่างไปบ่ตอนเห็นนะย่างหรือว่าขี่รถ
ไอ้โมที่ท้าไปยังคือว่าไปหาน้ำเขา
น้ำแรกจอดรถ
ให้ถามนี่
จอดรถ
อยากรู้
จอดรถอีกฝั่ง
ไป
จอดรถอีกฝั่งห้วยแล้วก็เดินขึ้นมา เดินจากห้วยขึ้นมา
อือฮึ
อีกถนนเส้นหนึ่งที่เจอน้องเนี่ยก็ประมาณเกือบ10 โลนะ
โอ้
เราเดินขึ้นมาแรกเราเข้าป่าอ้อยก่อนแล้วทีนี้ว่าจะย้อนกลับไปที่รถนั่นแหละ
อือฮึ
แต่มันมีชาวบ้านอีกทางหนึ่งโทรมาว่าเคยเห็นร่องรอยกินข้าวเมื่อเช้า
อืม
แล้วก็เลยให้ขึ้นมา
ค่ะ
ที่จุดที่พวกค่อยไปเมื่อเช้าสองรอบน่ะ ก็ขึ้นมาอยู่ตรงเถียงน่ะเถียงที่ค่อยไปตอนเช้าน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วก็ไปยืนอยู่นั่นประมาณ10-20 นาทีนี่แหละก็มีสายโทรมาว่าเจอน้องแล้ว
อืม
แล้วก็วิ่งไป
อืม
สุด
แต่ว่าตอนเจอนะเป็นลักษณะแบบว่า
มาถึงแล้วนะทีมคุณ
น้องเขาน่ะอยู่ใน
สำหรับคลิปนี้ นะคะ
ป่ามันไม่ป่าอ้อย
ป่าอ้อย
เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ไอ้นี่นะอย่าเข้าไปเซียวนะหลงนะเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่ามัน
เข้าไปเนี่ยมันก็มืดตึบหาทางไปใช้ก็มีแต่ปลาอ่อยปลามันนะมันมืดนะ
ใช่
ป่าอ้อยป่ามันอะไร
ถ้าแน่บ่เห็นทางในปลาอ่อยมันสูง
เขาก็เดินไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับคุณป้า
เขาจำได้ไหมว่าเขาไปทางไหนอะไรเงี้ย
ไอ้ทางคุณลุงที่เพิ่นบอกว่าเพิ่น
อ๋อเป็นคนไม่ค่อยพูด
เป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจา
เป็นผู้ช่วย
คนแบบโลกส่วนตัวสูงน่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยพูดกับใคร
อืม
พูดอะไรเขาก็จะ
อืม
อ้อยนี่มันจะยาวเกือบ2 เมตรเนาะ
โอ้ยมันก็สูงเนาะอ้อยใหญ่
2 เมตรบัดนี้มันตัดมาอะไรเห็นเกิดเป็นกระโจมนะ
อืม
เป็นกระโจมทั้งซ้ายทั้งขวาคล้ายๆกับมุงหลังคาหน้าจั่วสิ
อืม
ข้างในมันก็เห็นเป็นที่นอนสินะ
โอ้
แล้วบัดนี้
ฝนตกเด้เมื่อคืน
ตอนที่พ่อผู้ใหญ่ที่ไอ้พ่อผู้ซอยที่เพิ่นไปเห็นน่ะเพิ่นไม่ได้นอนอยู่ตรงที่กระโจมนั้น
อืม
เพิ่นสงสัยเพิ่นเมื่อยเพิ่นเพิ่งเห็นแล้วนะ
อืม
ไปนอนรับอีกหม่องนึง
โอ้
เพิ่นก็เลยเห็น
โอ้
ก็เลยเห็นกับห่างจากนี้ก็ประมาณหม่องคุณลุงไทยนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
อืม
ไอ้ตรงที่ไอ้กระท่อมอันนี้ตรงที่เถียงนาอยู่นี่นะ
ถามเพิ่นอยู่บอกว่าเป็นยังคือออกมาคือบอกออกย่างออกมา
ได้ยินเสียงอยู่แต่ออกมาบ่ได้
เพิ่นจะไม่พูดกับเราคุณป้าครับ
โอ้
ได้ยินเสียงแต่ออกมาไม่ได้
ได้ยินเสียงคนอื่น
ได้ยินเสียงออกมาไม่ได้
อืม
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงคนที่ไปเรียกหานี้
ใช่
แต่ออกมาไม่ได้
ไม่ได้
รับรู้หมดนะ
รู้หมดว่าใครไปเรียกว่าใครไปหา
แต่ออกมาไม่ได้
แต่ออกมาไม่ได้
เขาอยากออก
อืม
เขาอยากออกมาแต่เขาออกมาไม่ได้
เข้าใจแล้ว
โอ้
จนกว่าจะมีเพิ่นได้จุดธูปเนาะ
จุดธูปก่อนเราขึ้นมา
จุดธูปก่อนที่เราจะย่างมา
ใช่
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า
แต่ถ้าโบราณ
มันลึกลับเนอะ
เรียกว่าเปิดทาง
ครับผม
ให้เจ้าป่าเจ้าเขาท่านเปิดทาง ให้มองเห็นให้เขาเรียกว่าให้เขาได้กลับบ้าน
แล้วไอ้มีเจ้าหน้าที่มีคนที่ไปช่วยเยอะไหม
ก็ประมาณทีมที่เข้าไปประมาณ30เนาะ
หลายอยู่บ่
ส่วนมากจะชาวบ้าน
30
ค่ะ
ชาวบ้าน
โอ้
ก็มีกู้ภัย
ทาง
กู้ภัยประมาณ
ก็เป็น
10กว่านายประมาณ10
อืม
แล้วก็
ของหมู่บ้าน
สี่สาว
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีสาวมีใครบ้าง มีใครบ้าง
แม่
สาวกู้ภัยกู้ภัย
อ๋อสาวกู้ภัย
แม่นมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
นู้เขาจะจำได้แค่นั้นครับ
อ๋อจำได้แค่นั้น
เรารู้จำได้แค่นั้น
เราไม่ได้มาด้วยกัน
เจ้าจะมาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีคำถามไปคาดใจ
เข้าใจว่า
จะไปสร้างภาพบ่
แมน
ฮะ
แมนเป็นวิดีโอพร้อมบ่เป็นแต่ภาพเป็นวิดีโอพร้อม
วิดีโอความบ่
แมนครับ
ไปสั่งวิดีโอ
ครับ
เออเป็นสั่งภาพ
คาดใจ
ครับ
เขาจะเล่าคลิปเมื่อกี้นี่ไหมคอย
ว่า
คอยขั้นแขว
โอ้ครับผม
เขาเลยมาถามจะมาแล้วจะไปสร้างภาพยังไง
โอ้คือมันจะคือว่าตามความเป็นจริงเนาะการที่น้องเพื่อนน่ะ เพื่อนลงไปเนี่ยลงอหลีเมื่อหาเมื่อบ้านเมื่อเมือง
เจ้าไม่ได้ไปจ่ายเขาเจ้าลงบ่
บ่เกี่ยวกับคุณป้าไม่มีสิทธิ์เลย เราไม่ได้คิดแบบนั้น
ให้สนอนี่
แล้วเราก็ไม่ได้
ให้สนอนี่
ไม่
คือไปด้วยความที่ว่า
คนถาม
เขาอยากช่วยเหลือ
คนที่ถามมาเขาสิหูไง
ว่าไปก็เว้าใส่ไตคลิปแล้ว
เขาบอกว่าเราบอกเขาเข้าไปอ่าน
คนทั้งคนไหม
เออ
คนทั้งคนมันคิดได้ยังไงว่าจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ใน YouTube ได้ ลูกเขาทั้งคน
ใช่
ตอบให้เขาได้ยินเนี่ยนะก็สิว่า
บอกไปแล้วเขาบอกไปแล้ว
ให้แขวเพิ่นก็เลย กันลอกไปสักหน่อยนึง
อะไรพวกลวงโลกทำเป็นคนหายสร้างคอนเทนต์อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย
มันไม่ได้สร้างคอนเทนต์
มันเคยทำมั้ง
มันหลงจริง
สร้างคอนเทนต์หาอะไรตั้ง
อันนี้ป้าไม่ถามสร้างประเด็นนะป้าคันแค้ว
5 คืนอ่ะ
หาขึ้นแล้วบอกหายนะ
ครับผมแล้วก็อีกอย่าง
สี่คืน
ยังดีที่เขาเป็นคนพื้นที่นะแต่ถ้าเป็นคนทางอื่นถ้าเขาเดินไปมันกว้างเลยคุณป้าเป็น
เขาก็หลง
ถ้าเป็นเราเราก็หลงเนาะ
ผมเข้าไปกับทางคุณลุงเนาะพอเข้าไปป่ามันนะ
ใช่
มันออกมาเวลาเขาเดินออกมาเขาโอ้โหเลยจะทางไหนเป็นทางไหน
เขาต้องโดดว่าเขาต้องโดดที่ว่ายัง
ไม่เขียนผิดไปซะก่อน
เพราะว่ามันออกมามันเหมือนกันหมดนะ
เราโดดพ้นไหมเราโดดเห็นมองเห็นไหม
เห็น
โอ้มันสูงป่ะนั่นดิ
แมนครับ
มันใหญ่เหรอเนาะ
มันต้นมันสูงอ่ะ
ต้นมันแน่ต้น
มันต้นอ้อยมีป่ายาง
จริงอ่ะป่ามันนี่โอกาสที่จะมองเห็นถนนเห็นทางก็ยังง่ายกว่าป่าอ้อย
ป่าอ้อยใช่
ป่าอ้อยมันใช้ใบมัน
ใบมันเยอะไงใบมันเยอะ
น่ากลัวเนาะ
แล้วเขาก็ไปหลงในป่าอ้อยจริงๆ
แล้วอันเขา
เริ่มแรกว่าจะเข้าป่าแซง
FC
เริ่มแรกว่าจะปูพรมเข้าป่าแซงน่ะ
ป้าถาม
แต่ว่ามันทั้งน้ำทั้งอะไร
ป้าถาม
มันเป็นเหมือน
ก็ถาม
เป็นเหมือนยาคาน่ะแบบหนาตึ๊บเลยเข้าไม่ได้เลย
แล้วมันกินอย่าง
แล้วพากันใส่รองเท้าอย่างนี้ไปเนี่ยนะพากันใส่รองเท้าอย่างนี้นะไปเดินตาม
ไม่มีผ้าใบอยู่
อ๋อมีผ้าใบใช่ไหมอ๋อ
แต่เมื่อคืนน่ะแต่เมื่อคืนนี่ลุยป่าช้าเลยไปถึงก็ลุยป่าช้าเลย
เหรอโอ้เนาะลุยทั้งคืนหรือว่ายังไงคะ
ก็เราไปประมาณชั่วโมงหนึ่งไปประมาณ2 ทุ่มออกมาก็ประมาณ 3-4 ทุ่ม
บานุคะความรู้สึกที่ไปลุยป่าช้าเป็นยังไงบ้างคะ
ปกติครับผม
ปกติ
ก็กลัว
นี่นะคะก็เราก็ได้ฟังจากปากคนที่ไปตามหาน้องนะคะ
ไปยืนซองเบิ่งหลุมมันที่เขาฝังคนน่ะแล้วเขาขุดขึ้นมาล่ะ
โอ้
แล้วทีนี้นั่นคนที่เดินนำทางนะว่ามีเสียงคนเดินก็จะสงสัยเป็นน้องไฟนั่นแหละแต่ค่อยก็ตีเนียนไปตามพระเจ้านั่นแหละถ้าคนมันคงเห็นน่ะไม่ถ้าว่าคนน่ะคงเห็นน่ะเอาอย่างอยู่ต่อหน้า
ได้ยินเสียงคนเดินว่ะก็เลยตามไปเรื่อย
ๆเราพาแลนเลยกันแลนน้ำคนเราไปแต่ก็ไม่เห็น
แรกแล้วใช่ไหม
นี่นะคะประสบการณ์การไปตามหาคนหายนะคะไปตามหาน้องไฟนะคะเป็นหลานของช่างพงนะคะนี่ก็กลับมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะก็นี่ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ
เข้าไปกลางเว้นนี่เขาก็